บทสวดที่เจ็ด บทสวดพุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะรณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทสวดที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสโวคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปาสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต หนึ่ง บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาลิลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเตสอง บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทสวดที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาลิลาหูปสัมมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเตสาม บทสวดที่สิบสองพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหทัยเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิงปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจะอิเมชาตานลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาเสติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสา ชลันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธมูลปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากา อากาเสสทนังอาสิเสสาปากาลาลังปากาละสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปากาละลังกตา วาตาปิตาทิสันราชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชนะปัญชลมัชชิมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุนิสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุขลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ